ชิน ชินวุฒเจอล้วงยับ เรื่องรักรับแบบแมนๆโดนแม่แฉตึกสั่น เผยเหตุเป็นแบดบอย ในความรักของนักร้องและนักแสดงหนุ่มอย่างชิน ชินวุฒ อินทร์คูสินและแฟนสาวอย่างลิลลี่ ภัณฑิลาครับจะไม่สวีทหวานหวือหวาเหมือนคู่อื่น แถมหนุ่มชินนั้นครับได้ชื่อว่าเป็นหนุ่มแบดบอยแบบสุดๆแต่ทั้งคู่ก็เชื่อมั่นจับมือเคียงข้างผ่านช่วงเวลาทุกข์สุขไปด้วยกันมาจนถึง7ปี ล่าสุดนั้นหนุ่มชิน ชินวุฒครับเจอล้วงยับถึงที่มาของชินตึกสั่นผ่านทางรายการหนึ่งครับว่าตนไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องเซ็ก one night stand เพราะรู้สึกว่าการมีอะไรกันต้องรักและรู้จักกันในระดับหนึ่งก่อน โดยส่วนตัวไม่ชอบเอาเปรียบผู้หญิงและจะไม่ล่อลวงเพื่อไปทำอย่างนั้น เพราะด้วยความที่อยู่กับคุณแม่และน้องสาวที่เป็นผู้หญิงกันทั้งคู่ จึงไม่มีคำนี้เกิดขึ้นกับเรา โดยช่วงวัยรุ่น 20 ต้นๆนั้นที่ต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัด ยอมรับมีช่วงที่มีแฟนและไม่มีแฟนบ้าง ซึ่งขณะนั้นคบอย่างจริงจัง4คน ก็คือจันจิ และผู้หญิงที่ไม่พูดชื่อผู้หญิงนอกวงการและแฟนคนปัจจุบันก็คือลิลลี่ ภัณฑิลาจากนั้นสาวซานิได้ถามว่าเมื่อกี้คุยกับคุณแม่ชินท่านพูดว่าโอ้ตึกสั่นหมายถึงอะไรทำเอาหนุ่มชินนะครับหัวเราะออกมาอย่างหนักมากแต่ก็ยอมรับแต่โดยดีว่าแม่พูดจริง ชินนั้นบอกว่าขณะนั้นดึกแล้วตนได้อยู่กับแม่ที่คอนโดแต่ไม่รู้ว่าคุณแม่ตื่นตอนไหนจึงจับมือสาวออกมาจากห้องแบบไม่เปิดไฟ ปรากฏว่าได้ยินเสียงหัวเราะคิกคิกก็เลยตัดสินใจเปิดไฟดูปรากฏว่าช็อกหนักมากเพราะคุณแม่นั่งขำอยู่ ด้านชินเองนะครับเผยว่าที่บ้านนั้นเปิดกว้างเรื่องการมีเซ็ก แม้แต่น้องสาวก็เคยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง โดยส่วนตัวคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเกิดเขาไม่คุยกับเราแล้วไปคุยกับเพื่อน ซึ่งเพื่อนก็อยู่วัยเดียวกันอาจจะให้คำแนะนำที่ไม่ถูกต้องหรือสามารถแนะนำได้เท่ากับเพื่อนที่เขารู้ก็ได้ ส่วนคำว่าแบดบอยนั้นยอมรับว่าทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่สำหรับตนนั้นมองว่าคือ character เพราะที่ผ่านมาไม่เคยทำร้ายผู้หญิงมาก่อนอาจจะมีช่วงวัยรุ่นที่ทำร้ายผู้ชายด้วยกันเองที่มาแย่งผู้หญิงที่เรารู้สึกดีด้วยเท่านั้นแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เป็นหนึ่งในแฟนที่พูดมา ซึ่งหากย้อนเวลากลับไปได้ก็ไม่อยากทำเหตุการณ์แบบนั้น เป็นบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนครับของนักร้องนักแสดงหนุ่มอย่างหนุ่มชิน ชินวุฒ อินทร์คูณศิลป์ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ